ตอนนี้มาถึงเรื่องราวความสำเร็จของวง Twice นะคะ ก็เรียกได้ว่า โอ้โห ตอนนี้เนี่ยโกอินเตอร์แล้วก็อัลบั้มเนี่ยติดอันดับชาร์ตบิลบอร์ดด้วยนะคะ เดี๋ยวหนึ่งในสมาชิกอย่างนายอนตอนนี้ก็มีเรื่องที่น่ายินดีค่ะ เมื่อ fancam นั้นมียอดผู้ติดตามที่สูงมากๆ ในช่วงท้ายปีแบบนี้นะคะสำนักข่าวบันเทิงในเกาหลีใต้ก็มีการสำรวจคลิปที่แฟนคลับนั้นถ่ายไอดอลที่ตัวเองชื่นชอบ โดยเฉพาะเลย หรือที่เราจะรู้จักกันดีในนามว่า fancam ซึ่งก็มีแฟนๆ เข้าไปชมผ่านทาง YouTube มากที่สุดออกมาค่ะ โดยนายอนสมาชิกสาวจากวง Twice นั้นเข้าวินมาเป็นอันดับที่หนึ่งนะคะ โดยโชว์เพลง Alcohol Free ของวง Twice ในรายการ M Countdown ที่เป็น fancam ของนายอนเนี่ยถือเป็น fancam ที่มีจำนวนผู้ชมมากที่สุดประจำปีนี้ค่ะจำนวนผู้ชม fancam ของนายอนในคลิปนี้เนี่ยมีจำนวนสูงถึง สามล้านสามแสน ครั้งนะคะ ซึ่งก็มากกว่าคลิป fancam ของ Winter จากวง aespa ในเพลง Next Level ในอันดับที่ สอง และ fancam ของ Karina แห่งวง aespa ในเพลง Next Level เช่นเดียวกันในอันดับที่ สาม ค่ะ โดยแฟนคลับของนายอนนั้นก็ได้แสดงความเห็นว่าถึงแม้นายอนนั้นจะเดบิวต์มาเป็นสมาชิกวง Twice นานถึง เจ็ด ปีแล้วก็ตาม แต่ชื่อเสียงความโด่งดังของเธอก็ยังอยู่ในอันดับต้นๆ ท่ามกลางไอดอล girl group จำนวนมากในวงการเพลง K-POP เรียกได้ว่านายอนนั้นเกิดมาเพื่อเป็นไอดอลอย่างแท้จริง ทางด้านวง Twice นะคะก็เพิ่งจะสร้างสถิติเป็นศิลปินเกาหลีกลุ่มแรก ที่มียอดผู้ติดตามผ่านทาง Line Music เป็นจำนวนมากกว่า เก้าแสนห้าหมื่น คนด้วยค่ะ โอ้นี่ก็คือว่าเจาะระบุไปที่
ใช
ตัวคน่เดียวเลยไม่ได้ถ่ายทั้งวงอืม
แฟนแคม ใช่นะฮะ